สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่เอกในรายการศึก วันหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับซึ่งทั้งคู่นี้จะชกกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้นะครับระหว่างตะวันฉายนะครับจะป้องกันแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับกับซุปเปอร์บอนนะครับซึ่งคู่นี้นี่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ารักพี่เสียดายน้องนะครับเป็นศึกสายเลือดนะครับซึ่งคู่นี้นะครับเคยเจอกันมาแล้วนะครับก็เป็นทางด้านตะวันฉายนะครับวันนั้นนี่ก็เรียกได้ว่าชนะคะแนนซุปเปอร์บอนนะครับเรียกว่าแซงปลายๆนะครับยกสี่ยกห้านี่ซุปเปอร์บอนมีอาการหมดแรงนะครับทำให้ตะวันฉายนี่คว้าชัยและสามารถป้องกันแชมป์ได้นะครับคราวนี้นะครับฝั่งซุปเปอร์บอนเองนะครับก็ได้รับโอกาสนะครับให้มาแก้มือกับตะวันฉายใหม่นะครับไฟนี้ซุปเปอร์บอนก็อยากที่จะเอาให้เรียกว่ารู้ดำรู้แดงกันไปเลยนะครับว่าไฟนี้นะครับใครคือเบอร์หนึ่งในรุ่นนี้จริงๆนะครับซึ่งคู่นี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสูสีอย่างมากนะครับส่วนสูงรูปร่างอะไรนี่ถือว่าใกล้เคียงกันสุดๆนะครับแหมก็ต้องบอกเลยนะครับว่ารักพี่เสียดายน้องจริงๆนะครับถ้าพูดถึงเรื่องความสดความหนุ่มนี่คู่นี้ต้องยกให้ทางด้านฝั่งของตะวันฉายนะครับมีเรียกว่าทางด้านเสี่ยแขกนะครับคุมเข้มนะครับในการฟิตซ้อมนะครับซึ่งไฟนี้นี่ตะวันฉายนี่ซ้อมหนักมากๆนะครับหลังจากไฟที่แล้วนี่แกเจอกับโจณัฐวุฒินี่โดนกระแสโจมตีอย่างหนักนะครับทำให้ไฟนี้นี่ตะวันฉายต้องทำการบ้านอย่างเยอะนะครับเพื่อที่จะพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าเขานี่ก็เรียกว่าเบอร์หนึ่งในรุ่นนี้พิกัดนี้อยู่แล้วนะครับดูว่าไฟนี้นะครับเขาก็เรียกว่าเน้นหมัดนะครับเสี่ยแขกเองนะครับก็เรียกว่าเทรนหมัดให้ตะวันฉายเป็นอย่างดีนะครับกะที่จะมาเช็คบิลซุปเปอร์บอนเหมือนกันนะครับดูว่าพลังหมัดของตะวันฉายนี่จะสามารถกล่อมซุปเปอร์บอนหลับได้หรือไม่นะครับซึ่งแรกเริ่มเดิมทีนี่ตะวันฉายก็เป็นมวยที่จังหวะฝีมือดีสายตาดีโดยเฉพาะแข้งซ้ายนะครับหนักหน่วงรุนแรงมากๆนะครับทางฝั่งของซุปเปอร์บอนนะครับถึงแม้ว่าจะเคยแพ้ให้กับตะวันฉายก็จริงนะครับแต่ไฟนี้เจ้าตัวก็ยืนยันนะครับว่าเตรียมแก้เกมมาเป็นอย่างดีนะครับและไฟนี้นี่ถึงแม้ว่าอายุจะ สามสิบสี่ ปีแล้วนะครับแต่สภาพร่างกายนี่ฟิตเกินร้อยนะครับแลกทีต่อทีนี่มั่นใจนะครับว่าอยู่ได้นะครับและก็จะสามารถชนะตะวันฉายได้นะครับนี่คือความมั่นอกมั่นใจนะครับของซุปเปอร์บอนนะครับเราก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์เลยนะครับว่าระหว่างซุปเปอร์บอนและตะวันฉายนะครับใครน่าลุ้นกว่ากันนะครับคู่นี้นะครับถ้าพูดถึงเรื่องความสดนี่ความหนุ่มนี่ยังไงยังไงนะครับตะวันฉายก็คงได้เปรียบซุปเปอร์บอนอย่างแน่นอนนะครับเพราะตะวันฉายเองนะครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า นะครับส่วนซุปเปอร์บอนนี่ก็ สามสิบสี่ ปีนะครับถ้าพูดถึงเรื่องฝีมือนี่ทั้งคู่นี่ก็ฝีมือดีนะครับความหนักของอาวุธนี่ก็โอ้โหตะวันฉายก็แข้งซ้ายนี่ก็หนักหน่วงรุนแรงมากๆนะครับถ้าซุปเปอร์บอนรับบ่อยๆรับเยอะๆนี่ก็อาจจะยุบจะช็อตได้นะครับและฝั่งของซุปเปอร์บอนเองนะครับก็มีลูกเตะก้านคอนะครับที่เรียกว่าขอให้โดนนะครับขอให้เตะโดนนี่ตะวันฉายก็มีโอกาสหลับได้ทันทีนะครับคู่นี้นี่โอ้โหเรียกได้ว่าสูสีกันอย่างมากนะครับแต่ถ้าพูดถึงนะครับแรงปะทะแรงเสียดสีนี่แลกทีต่อทีนี่ความเรียกได้ว่าชกฉลาดนี่ผมยังชอบไปที่ตะวันฉายนะครับคู่นี้นี่ผมยังมองไปที่ตะวันฉายนะครับแรงปลายนะครับน่าจะนะครับน่าจะเบียดเสียดชนะซุปเปอร์บอนได้นะครับคู่นี้นะครับผมจึงวิเคราะห์ฟันธงไปทางด้านตะวันฉายนะครับจะชนะซุปเปอร์บอนนะครับสาเหตุที่จะชนะนะครับหนึ่งนะครับ ด้วยความสดความหนุ่มของร่างกายนะครับแลกทีต่อทีนี่ยังไงยังไงก็ได้เปรียบซุปเปอร์บอนอย่างแน่นอนนะครับสองนะครับความเรียกได้ว่าชกฉลาดนะครับตะวันฉายเป็นมวยที่ชกฉลาดเข้าออกเร็วนะครับอาวุธนี่แข้งซ้ายนี่ก็หนักมากๆนะครับโดยเฉพาะลูกถีบนะครับไฟที่แล้วเราก็เห็นชัดเจนนะครับว่าซุปเปอร์บอนแพ้ลูกถีบของตะวันฉายนะครับและไฟนี้ตะวันฉายก็คงเตรียมมาเป็นทีเด็ดอีกครั้งหนึ่งอยู่แล้วนะครับและเวลาที่ชกนะครับเป็นช่วงที่ดึกๆด้วยนะครับตะวันฉายจะชกดีเป็นพิเศษนะครับในช่วงเวลาสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยก็เป็นได้นะครับสรุปแล้วกันนะครับคู่นี้นะครับผมยังชอบไปที่ตะวันฉายนะครับวันศุกร์นี้นะครับคู่เอกในรายการศึก วันหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับระหว่างตะวันฉายและซุปเปอร์บอนนะครับผมขอวิเคราะห์วิจารณ์ฟันธงไปทางด้านตะวันฉายจะชนะซุปเปอร์บอนด้วยความหนุ่มความสดของร่างกายนะครับแลกทีต่อทีนี่ผมยังมองไปที่ตะวันฉายน่าจะเหนือกว่าซุปเปอร์บอนและจะสามารถป้องกันแชมป์และย้ำแค้นซุปเปอร์บอนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วแฟนมวยนะครับมีความคิดเห็นยังไงนะครับคิดเห็นเหมือนผมไหมนะครับถ้าใครมองว่าซุปเปอร์บอนจะชนะหรือยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับขอย้ำนะครับว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแฟนมวยจะมองเห็นต่างหรือยังไงก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเกมกีฬานะครับมันมีแพ้มีชนะนะครับนี่คือการวิเคราะห์ก่อนเกมนะครับแล้วแฟนมวยคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมนะครับแสดงความคิดเห็นได้นะครับก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยแฟนมวยไปด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับผมครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันนะครับข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาที่ แอท พี วาย สอง สี่ นะครับ แอท พี วาย สอง สี่ ฝากไว้ด้วยครับ